สวัสดีครับ พบกับ Power Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้า IT คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่จะมานำเสนอสินค้านะครับที่มีจำหน่ายนะครับใน Power Buy พร้อมทั้งให้ข้อมูลตัวสินค้าและการใช้งานแบบง่ายๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับมาพบกับแผนก Audio นะครับผมเป็นสินค้าประเภทเครื่องเสียงครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับ ตามมาชมกันเลยครับ นี่เลยครับพระเอกของเราวันนี้นะครับ สายปาร์ตี้สนุกไปกับเสียงเพลง ต้องแนะนำตัวนี้เลยรุ่นนี้เลยครับลำโพง GIGA Party MXT70 จากซัมซุงครับผม ตัวนี้นะครับเป็นระบบ 2.1 Channel นะครับให้กำลังขับถึง 1,500 วัตต์ด้วยกันนะครับสำหรับรูปทรงนะครับจะเป็นรูปทรง tower สามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มีลำโพง 2 ด้านนะครับผมทำให้เสียงกระจายได้ดียิ่งขึ้นนะครับพร้อมไฟ LED ในตัวนะครับดูสวยงามนะครับมีซับวูฟเฟอร์นะครับในตัวขนาด 10 นิ้วนะครับแล้วก็สามารถนะครับเชื่อมต่อนะครับบลูทูธกับสมาร์ททีวีหรืออุปกรณ์มือถือได้เลยนะครับผมส่วนในเรื่องของฟังก์ชันเรามาพบกันเลยครับ ในโหมดฟังก์ชันนะครับก็ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ ตรงแผงควบคุม ก็มีปุ่มไม่เยอะนะครับ การใช้งานสะดวกนะครับ ปุ่มแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ เรากดเลยปุ๊บ โอเค ตัวนี้ก็เปิดเครื่องแล้วครับ ปุ่มถัดมานะครับสำหรับปุ่มนี้นะครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มของการเชื่อมต่อนะครับ จะมี USB 1 นะครับ USB 2 AUX 1 AUX 2 นะครับผม หรือว่าจะเป็นบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ผ่านอุปกรณ์บลูทูธนะครับผม แล้วก็ปุ่มถัดมาเลยครับ ถัดมาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มบวก ปุ่มลบตัวนี้จะเป็นการเพิ่มลดเสียงนะครับผม Bass booster ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มเสียงเบสนะครับ ให้เหมาะสมกับสถานที่นะครับ Indoor Outdoor นะครับ ภายในภายนอกสถานที่นะครับผม แล้วก็เป็นปุ่มในการปรับแสงนะครับ ตัวนี้จะเป็นแสงของLED ด้านล่างนะครับผม ก็จะมี 5 แบบด้วยกันนะครับในการปรับนะครับAmbient นะครับผม Party Dance Thunder นะครับ แล้วก็ Star ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการปาร์ตี้กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับก็จะเป็น หยุดเล่น ในเรื่องของเสียงเพลงนะครับ ง่ายๆมากครับ ตัวนี้ใครๆก็สามารถใช้งานได้ครับ
Wow.
มาดูโหมดการเชื่อมต่อนะครับผมด้านหลังของตัวเครื่อง ปุ่มแรกเลยนะครับ จะเป็นปุ่ม pairing นะครับ ตัวนี้จะหาสัญญาณบลูทูธนะครับ ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือไร้สายนะครับ 2 จะเป็น Add Stereo ตัวนี้เหมือนเรามีลำโพง 2 ตัวนะครับ 2 เครื่อง เราสามารถกดปุ่มนี้เพื่อเชื่อมต่อให้เป็นสเตอริโอซ้ายขวาได้นะครับ ส่วน Group Play นะครับ Group Play ตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อหลายๆ ตัวเครื่องนะครับ ก็สูงสุดได้ถึง 10 ตัวด้วยกันนะครับผม10 เครื่องเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นช่องการเชื่อมต่อ USB นะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 นะครับ ส่วนด้านล่างครับด้านล่างตัวนี้ครับจะเป็นช่องต่อนะครับ ในส่วนของตัวไมค์นะครับ จะได้2ตัวนะครับ ไมค์ 1กับไมค์ 2นะครับมีปุ่มปรับครับ ปุ่มปรับเสียงนะครับ แล้วก็ Echo นะครับ ในส่วนของไมค์ร้องคาราโอเกะนะครับผม มีการเชื่อมต่อแบบสายนะครับ AUX 1 ช่องนี้นะครับ แบบ 3.5 มิลนะครับผม เชื่อมต่อกับเครื่องเล่น DVD หรือว่าทีวีที่ไม่มีบลูทูธนะครับเป็นสายเชื่อมต่อได้ หรือจะเป็นแบบ AUX Stereo นะครับ เป็นช่อง 2 นะครับ เป็นสายขาวแดงนะครับผม มีทั้ง in แล้วก็ out นะครับผมสำหรับปุ่มควบคุมนะครับ ตัวนี้เราจะมีรีโมทนะครับมาให้ด้วยนะครับ เราสามารถปรับในส่วนของฟังก์ชันนะครับ DJ Effect ต่างๆ ผ่านรีโมทได้เลยนะครับนี่ครับในการปรับต่างๆ นอกจากจะปรับตัวเครื่องเราก็สะดวกนะครับ ปรับจากรีโมท หรือถ้าเราไม่มีรีโมทนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปนะครับ จาก Play Store หรือ App Store ได้เลยเนี่ยครับจะเป็นโหมดตัวนี้ครับ Samsung Sound Tower นะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปเลยเนี่ยครับหลักๆมันจะรองรับอยู่ใน Play Store นะครับของ Android นะครับเนี่ยหน้าตาพอเราเชื่อมต่อนะครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย เราสามารถกดปุ๊บเนี่ยครับจะใช้แทนรีโมทได้เลยครับ จะมีฟังก์ชันการปรับต่างๆนะครับ แทนรีโมทควบคุมได้เลยSound Bass Booster ต่างๆนะครับเนี่ยครับ สามารถปรับการเชื่อมต่อต่างๆ ได้เลยเหมือนรีโมทคอนโทรลเลยนะครับ ตัวนี้สะดวกมากครับเป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับลำโพง GIGA Party T70 จากซัมซุงน่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ ถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อผ่านช่องทางหน้าร้านไลน์สาขา Facebook สาขา หรือ Power Buy ออนไลน์โทร 1324 ได้เลยสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นสินค้าชนิดใดนะครับรอติดตามชมกันนะครับผมคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปปาร์ตี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ